มาเอ็นฟาเอ็นฟาเอ้ยไม่ใช่โอเว่นโอเว่นมาต่อเร็วต่อตรงกลาง
มา
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึง
เอออะไรวะกระโดดแล้วมันดำๆอ่ะ
ข้างๆเราอะข้างๆเรามาต่อข้าง
ยืนนิ่งๆอ่ะ
อันนี้สามคนละ
ๆไม่ฟ้าขยับเดี๋ยวจะให้ไอโอเว่นมันอยู่ตรงกลางเพราะเรียงตามสีสายรุ้ง
ขึ้นไปสอง อ๋อ อันยังไงวะสิ
เอ้ย เอ้ยสัตว์จะขยับอีก
ขบวนการสแปมเรนเจอร์มาอะไร
เอาแล้วกูล่ะเอากูล่ะ
ไม่รู้อะเอ้ยมามามารีบเล่นดีกว่า เป็นนะอันนี้คือ chapter อะไร
ตรงนี้ก็
เออ
ช่วยด้วย
8 คนเนี่ย
มันไม่บอก
อ้าว
ฉันรู้ว่าคุณอะไรวะ
เดี๋ยวเรารอเข้าตอนเวลามันจะหมดพอดีดีกว่าจะได้ไม่มีคนอื่นมาเข้าด้วย
เดี๋ยวเต้งอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห
เนี่ย
อ๋อ
เร็ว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 เบน
ทำไมไร
ไหนอ่ะ
เข้าเออ
พร้อมนะ3 2 1เข้าเร็ว
เอา
เฮ้ยมันเข้ามา
ไอ้เหี้ย
งอกมาเลย
คนเอ้ยอย่างนั้นก็อุ่นใจ นิดนึง
ไม่
กระบวนการสแปม
มึงเป็นใคร
อุ่นใจอะไร
เรนเจอร์ไม่ถูกใจคุณ
มึงออกมาเลย
สแปมเรนเจอร์จะไล่คุณออก
ไอ้มองว่าข้างหน้าน่ากลัวมากเลยเหมือนไม่แปรงฟันเลยอ่ะ
ไอ้พาวเวเตอร์
บ๊ายบาย Power Ranger
Power Ranger
บ๊ายบาย
Power Ranger ไม่
สแปมทิ้งคนใหม่เหรอ
เดี๋ยว รอก่อน
ไม่ผิดมากเฮ้ยน่ากลัวคือแบบว่ามัน
โอ้ยแหลก
เกลียด
อ่ะไม่แหลก
น่ากลัวก็ดีแล้วไงเอาเลยเหี้ยนี่อะ
อะไรว่าไฟฉายไม่สว่าง
ไม่นะ โมเด
ไฟฉายแล้วนี่
ไอ้เหี้ยนี่มาจากไหน
ลเกมเพย์หนึ่ง
น่าเกลียดอ่ะตัวอะไรอ่ะ มึงขาดสารอาหารปะเนี่ยมึงมีสารอาหารหรือเปล่า
ไม่มึงรอกูก่อนกูปิงมากเลยไอ้เหี้ย
เอ๊ะเดี๋ยวมันถืออะไรให้เราเนี่ยเดี๋ยวมันควบคุมยังไงอ่ะ ควบคุมเป็นผู้เย็น
ไม่พวกมึงรอกูก่อนกูปิง
PS1 โอ้ยหน้าใหญ่น่ากลัวมากอะมึง
เนี่ยโมเดลเพย์หนึ่ง
โอเคไปไปไป
แบบว่าพิการ
นี่อะไรเนี่ย
โตแต่หน้าตัวไม่โต
เฮ้ยรู้สึกเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนคนทำเดียวกับไอ้พิกเฮดเลยเหี้ย
ใช่มันคล้ายกันเฮ้ยดูหน้าตัวนี้ดิอาม่า
โอเคกูมาแล้ว
เอนฟาเร็วขบวนการ
เออ
Power Ranger มีสมาชิกใหม่เว้ย
ใครครับ ฮะมึงเป็นใครอ่ะ เอ้ามึงเป็นใคร
ไม่รู้ กอบลิน
กูปิงมากเลยพวกมึงนะปวดรอกูหน่อยเถอะกูโคตรปิงไอ้เหี้ย
ไม่รู้แต่เราแหลกเลย
กระโดดแม่งเลยสัตว์
เออ
ซูมไฟเหรอ
โอ้ย ตุ๊กตาบาร์บี้
นี่ นี่
What do you want to
น่ากลัวมากเหมือนผีเลย
ตุ๊กตา
เมดเหรอ
เฮ้ยพวกเราควรเข้าไปถูกย่างในนี้ไหม
เมดหนีมากเลย
นี่สินะนรกน่ะ อันนี้กำลังบูชายันใช่ไหมเนี่ยแบบบูชายัน
ตายันตัวเองอ่ะ
เมดน่ากลัวมันจะจับเราไป
เป็นนะพวกเราต้องหาทางไปอันนี้คืออะไรอ่ะ
เออพวกเราคือฮีโร่อย่าไปกลัวมัน
มานี่เดี๋ยวทุกคนมาทางนี้ก่อน นี่มาทางนี้มาทางนี้
ไม่รู้กูจะตามผู้หญิงไปอ่ะ
ไอ้คนข้างล่างเหมือนลิงบาบูเลย
สรุป
ถ้าพวกเราต่อตัวกันขึ้นไปพวกเราจะ
เฮ้ย ทางนี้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 
อะไรวะ ข้างนอกอะตรงไหน
come on come on come on oh baby
ตรงไหนอ่ะ
ทางไหนมันสีไหน วะ
come on ทางนี้
แม่ง
นี่ไง
สีน้ำเงินสีน้ำเงินมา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  ให้คุกกี้ทำนายการ
ก็จำหน้ามึงไม่ได้
ปุย
จำได้แค่มี
หน้าตากูเหมือน
บอย
ตังมีเจ้สีแดงอ๋อสีชมพูอุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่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 อ้าวเราเห็นคนนี้ไม่น่าคนนั่นน่ะ
เออว่ะกูก็เห็นมันน่าคน
เออว่ะ
เออ
มึงของกูตัวมึงเต้
อู
อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
ทอมแอนเจอคีด
อะไรอ่ะ โปเกมอนเหรอ
มันคือห่วงยางเปลี่ยนกายพันธุ์
โอเค
อ๋อนี่ไงมันต้องปิดไฟฉายก่อนแล้วก็กดปุ่มเว้ย
โอเค อุ้ย
ถ้าจะทิ้งผู้หญิง
อ้าวเฮ้ยทันไหมเนี่ยทันป่ะแต่ละคน
เห็นปะ
ร้านไง
อันนี้คืออ๋อใน
เอาแล้ว
อ๋อเวลากดปุ่มอะไรอ่ะต้องเอาไฟฉายออกด้วยเว้ยเพราะว่าเมื่อกี้กดออกแล้วเพิ่งไปกด
ขบวนการเรนเจอร์มันจะมีอยู่ ขบวนการเรนเจอร์มันจะมีอยู่หนึ่งคน
แล้วตัวจมลงไปใต้ลิฟต์กันหมดเลย
อ้าวไม่อ่ะแล้วอ้าวแล้วกอบลินเมื่อกี้อ่ะ
กระโดด
เออห้างแม่งปล่อยเขาตาย
เอาแล้วมันออกไปได้ไงวะ
เอ้าเขาออกได้ไงวาร์ปเหรอ
เขาเป็นผี
เขาโป
เป็นผีก็หลอกพวกเราเนี่ย
เฮ้ยจักรยานแมนน่ะรู้จักว่า
เฮ้ยเออครับครับครับ
ไฟมึงสว่างไหมวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
สว่างเกินไปรับไม่ได้อย่างแรงเลย ทอมแอนเจอร์
โอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรตรงข้างหน้าน่ะ อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ากูบักไอ้เหี้ยกูบักแล้วกูกระเด็นเลย
โอ้ยคนตัวสูงโอ้
โอเค
ต
คนตัว
รัน
าย
สูง
รันเลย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 
โอ้ยดีดิ
โปเกมอน
ไม่นะ SCP 3008
มันคือโปเกมอนเว้ย
เรื่องนะเดี๋ยวเมื่อกี้ใครตายเจอไอ้เลน
กูนี่แหละไอ้ชิบหาย
มอน
โอเวอร์เรนเจอร์
มันโปเกมอนเว้ยเมื่อกี้มันจะมาฆ่าเรา
สแปมเลสเหรอ อ๋อตายเกิดใหม่ได้
คือโปเกมอนเว้ย มันเป็นโปเกมอนน่ะแล้วเราจะหนียังไงอ่ะโปเกมอนเลยนะเว้ย
มันต้องจู๊กไว้เพื่อน
ต้องใช้โปเกบอลเว้ย
อ้าวแล้วถ้าตายมันจะเกิดใหม่ได้ไหม
เราต้องใช้โปเกบอลจับมันสินะเฮ้ยเรายังไม่ได้เปิดประตูเลย
ใช่ โอ้ยทางไปไม่ได้
เปิดไม่ได้
เปิด
มันมีประตูให้ไปอยู่ไม่เห็นหรอ
3 2 อะไรวะ เฮ้ยนี่ไง
เราต้องกด
ลุงอ้วนอ่ะ
เฮ้ย นี่เป็นภาพ พิกเซลไม่ใช่
ลุงอ้วน
โปเกมอนอีกแล้ว
ไม่เพื่อนแล้วเออแล้วคนที่ตายไปมันจะเกิดใหม่ไหม
เกิดสแปมเลสเกิดอยู่
ก็เกิดใหม่
แป๊บนึงมันมี
โอ้ย ไฟฉายดีเหมือนแมปไอ้นิว
เพื่อนพวกมึงไม่สังเกตกันเลยเหรอ
ว่า
ไม่
มีแมว
นี่ไงดูดิ
มันเปิดประตูได้
เฮ้ย
ไม่สังเกตกันเลยเหรอ
ไอ้สัส
เอ้ยขี่หมาได้เว้ยจู้ไปเลย
มึงไม่รู้เหรอมันเปิด ประตูได้
Remove cat Gamer Model Apartment นี่ แปลไม่ออกอ่ะแต่
พวกมึงอะต้องเก็บไฟฉายก่อนแล้วก็เปิด
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ประตู
ไอ้ประตูตรงนั้นเปิดอ่ะ
เฮ้ยไปพร้อมกับหมาเลย
อุ้ย
เฮ้ยมันมาโอนวาร์ปมา
ดี
เมื่อกี้
ไอ้พิงจะตายไหมเนี่ย
เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้
มีกับดักหนูด้วยนะ
สนใจมาเล่นหมากรุกกับลาสตาร์ไหมเพื่อน
มึงต้องเก็บไฟฉายก่อนอะ
อ้าวทำลูกกระดานเหรอ
ไม่เดี๋ยวกูหันมาทางนี้แล้วแม่งภาพหายพอกูหันไป
นี่อะ
ภาพมา
เล่นกับใครเล่นกับกำแพงเหรอวะหันกับกำแพง
ตู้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 มีปะไม่มี
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้กูเก็บไฟฉายเปิดแล้วก็เปิดไม่ได้
ตู้เย็นตู้เย็น
ไอ้พวกมึง
เพื่อนผีช่องแอร์ผีช่องแอร์
ไหม
โอ้โหเกม
อะไรช่องแอร์
นี่มีช่องแอร์
ผีช่องแอร์เหรอ
ไหนช่องแอร์
ไหนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่มันคืออะไรอ่ะ
นี่ช่องแอร์ เหมือนจะเป็นช่องระบาย
ไหนไอ้ภาษีอะไรก่อน
ช่องระบายอากาศเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้อันนี้เหมือนเป็น air cooler
โอ้นึกว่ามีช่องแอร์เข้าแล้วก็หลอกกู
หรือเปล่าวะ นี่เปิดได้เหรอ
ไอ้แค่นี้
อ่า
โอ้ my god
โอ้โห เหมือนมีอะไรจะมาไล่อยู่
ไฟกูดับอ่ะ
รถไฟกูก็ดับ
ไฟเรายังไม่ดับ
เพื่อนเตรียมตัววิ่ง
ถ้าเจออะไรสูงๆก็บอกด้วยนะคนคนนั้น
ใช้ยังไง
ว่านี่
อ่ะ
ไฟมันใช้ยังไงก่อนเว้ย
เอ้ยรถ เอ้ยรถ รุ่นอะไรนะ
อ๋อ
เฮ้ยกระป๋องโซดาสามารถ
ไม่ธรรมดา
มียี่ห้อ
พาเราออกไปได้ด้วยเอ้ยนี่อะไรเนี่ย
รถจีน
เป๊ปซี่
เฮ้ยอันนี้วอลโล่บ้าฮุนได
นี่อะไรเนี่ยคนจูบกันผู้ชายจูบกัน
โมเดลซีเขาไม่ยอมปั้น
อันดอร์แฮสบินอันล็อก
ก็มีตามาอยู่ข้างๆหู
โอ้ยอนิเมะ อนิเมะ
เฮ้ยตาอยู่ในหู
ไม่ใช่
เฮียอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรไม่รู้
มา
อะไร
ไม่รู้
ดูอีกมุมห้องนึงนี่
อะไรวะ
อ๋อไม่เป็นไร
ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
หายไปแล้วอ่ะ
อ้าว
ไอ้อ้อมึงเห็นใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่เห็น
เห็น
ไม่กอดเกิดอะไรขึ้นวะ
กูไม่เห็นอ่ะกูเพิ่งมา
เนี่ยมันยืนอ้าขาอยู่ตรงเนี้ย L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  ตัวโคตรสูงเลยไอ้เหี้ยแล้วแม่งยิ้มด้วยมึงดูหน้า
นี่ไง
เหมือนกบเคโลโล
มันยืนเซ็กซี่เว้ย
เฮ้ยหลังนี้เป็นประตูหลังนี้มีประตู
ถามไอ้อ้อไอ้อ้อก็เห็นไหมมีประตู
มี
ประตู
ยืนเซ็กซี่เว้ย
เอ้า ปิดปิดปิดมองแล้วไม่เห็นเลยมองแล้วไม่เห็น ลูกบิด
โอ้ยไฟฉายก็กดไม่ติดอีห่า
เปิดบ่ได้ เอ้ยเอ้า
มันเซ็กซี่นะเว้ย
อ๋อนึกว่าวาร์ป หรือว่าเขาลองกลับไปทางเดิมไหม
กลับไปทางเดิม
เรากลับไปไอ้เดี๋ยวไปเลี้ยวซ้ายมันมีทางไปอีกเว้ย
ทอมแอนเชอรี่
กูกลัวผีอ่ะมันมา
เฮ้ยออกจากห้องไปหาคุณผู้หญิงเร็วออกแล้วก็เลี้ยวเฮ้ยประตูเปิดมาทางนี้มาทางนี้
อ๋อคุณอยู่
อยู่ไหน
มาเร็ว ชอบบี้มีเก็บเงินไว้ทาง
อุ้ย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 มันลอยได้
ชอบบี้ไม่เป็นนั้นดอกกุหลาบ
อะไรวะมีแมวได้วยเหรอ
เมียว
ต้องเรามีแมว เฮ้ยกระโดดได้หลบภัยได้
เสียงอะไรอ่ะ
ว่ามีปัญหา
แมวอย่างเหลี่ยมเลยเฮ้ยนี่สารแมวตกเปล่า
มีปัญหา
น่ากลัวว่ะ
ไม่เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอะ
มันแบบแมวแมว
ยังไม่เข้าใจเหี้ยเลย
มึงอย่าดันกูดิพวกนี้ไม่ชอบดันกูจังเลย
ชอบบี้มีเก็บเงินไปทาง เฮ้ยทางนี้ดิมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เฮ้ยมาทางนี้ดิใครก็ได้
ดูอะไรตรงนู้นนะ เนี่ย
เฮ้ยประตู
เอาคุณผู้หญิงหาย
แต่ไม่รู้เปิดได้หรือเปล่านะ
เฮ้ย
กด
หลัง เฮ้ยมันจะมาว่ะมันจะมา
ไม่มีอ่ะ
ไหนไหนไหน
เอาคุณผู้หญิงออกเลยเว้ย
มันมาแล้วก็แอบตรงนี้
แอบหลังตู้
ขอบคุณผู้หญิงออกเลยเหรออ๋อ
ไม่นะ เราเสียสมาชิกคนสำคัญของขบวนการสแปมเรนเจอร์
ไม่ต้องข้างๆกูจำ
ไปไหนแล้ว
ไปแล้ว
สเกตนะ
เนาะ
เฮ้ยนี่ไงทางนั้นไม่เคยไปนี่หว่าเฮ้ยนั่นเดี๋ยวเที่ยวเปิดทุกห้องเลย
ตัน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 
เฮ้ย
ตันเหรอ
ไม่เป็นไรนี่ไม่เราไม่เชื่อเว้ยตามมา
ตันเลยเหรอ จริงดิ ตัน
โอเคตามจริง
ไอ้สัส
เฮ้ยลองไปดูที่ลิฟต์มาขึ้นชั้นสองได้
ที่มันจะมีผีอยู่
สาม ใจเย็นฟ้าชั้นสามใช่เหรอ
ตัวใช่
เฮ้ยทำไมโอ้โหไฟฉายนี่คุณภาพจริงๆนั่นแหละไฟในช่อง
คุณภาพมาก
เออคุณภาพ
ไอ้
เปิดไม่
ไฟก็คุณภาพไฟฉายคุณภาพเว้ย
พรีเมียม
เป็นเกมผีที่หล่อที่เกินเฮ้ยอะไรอ่ะสมองปูดเกมมิ่งเหรอ
เข้ามากันเร็ว
เหมือนจะเป็นคนงานนะ
เนี่ยเราเจอสมองปูดเกมมิ่งอ่ะมาดูนี่ดิ
เอาเอา vending machine เอาไปสิ
เร็วๆๆสมองปูดเกมมิ่งอยู่นี่เนี่ย
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นรอทุกคนก่อนเดี๋ยวค่อยกด
I'm still waiting for my room number
เกรดเอ โอ เป็นโรคค่ะอ้าวอันนั้นเคยเรียนอยู่เป็นโรคขาดไอโอดีนเว้ย
ไม่ใช่มันผมท้อง ใช่ปะ
นั่นแหละมันขาดไอโอดีนมันขาดเกลือ
เอาอ้าวอ้าวอ้าวอ๋อ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยโอ
อ้าว
ว่าจะไป
เป็นโรคขาด
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เป็นโรคขาดไอโอดีนจะ
อ้าว
เอาขึ้นมายังไงอ่ะ
เป็นโรคแบบว่าสมองปูดเว้ย
ยาเมโรคุโรไซ
ไม่รู้อ่ะ
สัตว์
อ้าว
ต้องให้เขากิน
ทั้งหลายที่เป็นเพื่อน
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไอโอดีนบ้างเนี่ย
ทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้
อ๋อ
ทิ้งออไว้อยู่กับผีได้ที่มันชั่วร้ายจริงๆเอาแล้วออไม่อยู่เลยเหลืออยู่สามคนคืออะไรวะ
พยาบาทเบียดเบียนด้วยกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อ๋อโอเคเอางี้เอางี้เดี๋ยวเรากดลิฟต์ขึ้นมาให้เอาเว้ยเรากดแล้วเราก็ออกมาจากลิฟต์ไง
สัจจัง
เออ
สุรัมจังจัง
กดไอ้เหี้ยโอเคทัน
อืมมันไม่ใช่ที่เดียวเอ้ยมี
โอเคมาสำรวจเลย
ทีนี้มันก็ขึ้นมาแต่ลิฟต์เว้ย
อะไรอยู่ด้านหน้าด้วยอ่ะ
อิปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาลิฟต์
เฮ้ย
โอ้
กระจอกเอ้ย
ย
กูใช้เองมามึงห้ามใช้
โรงแรมมีลิฟต์แบบนี้ก็ไม่
จะได้รู้ว่าใครใช้บ้าง
โรงแรมมีลิฟต์แบบนี้ไม่ใช้ก็ได้
เออรอรอ
นี่มันต้องกดตรงนี้ไอ้โอเว่น
เออมันมาแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
ขึ้นแล้วเนี่ย
ไม่มาขึ้น
มันไม่ได้ลงมันขึ้นเนี่ยตัวพวกมึงจมพื้นเนี่ยว่าลิฟต์มันขึ้นเว้ย
ไม่เรายังไม่จมเราต้องกระโดด
เป็นนะกำลังขึ้นมาหาพวกเราเหรอ
ใช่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 
เออมาช่วย
อยู่หน้า
นี่ไง
ในชีวิตพวกมึง
ลิฟต์เลย
อยู่กูโอ้
Power Ranger เนี่ย
โอเคลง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 
ไม่
อะไรตัวอะไรอยู่ข้างนอกอะ
เองมา อะ อะไรเราอยู่ข้างนอกนะ
เพื่อนกูลอยได้
น่ากลัวเอ้ยปีนบนหัวพวกมึงที่ลอยได้เอา
อ้าว